ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ เป็นคำถามที่ผมเคยประสบพบเห็นในศาลมาแล้วด้วยตัวเองนะครับ ก็คือไม่มีเงินจ่ายไฟแนนซ์นะครับ จะติดคุกหรือไม่ และไฟแนนซ์จะนำเรื่องหนี้ของเราไปประจานที่ทำงานได้หรือไม่นะครับ ผมก็จะตอบคำถามเป็นส่วนไปนะครับ ก็คือว่า ไม่มีเงินจ่ายไฟแนนซ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์ติดคุกนะครับ ไม่ติดคุกนะครับ เพราะว่าเป็นคดีแพ่งนะครับ ไม่ใช่คดีอาญานะครับ และการเป็นหนี้ไฟแนนซ์นั้นถือเป็นหนี้สินเรื่องส่วนตัวนะครับ ไฟแนนซ์นะครับ ไม่สามารถนำเรื่องส่วนตัวไปประจานที่บริษัทที่ลูกหนี้ทำงานอยู่รับรู้ได้นะครับ ย้ำเลยนะครับ ไม่สามารถไปประจานได้นะครับ ถ้าทำนี่ครับ อันตรายมากครับ ถือว่ามีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ ลูกหนี้ฟ้องกลับได้เช่นกันนะครับ ผมเห็นมาแล้วนะครับ คนตามหนี้หรือพนักงานตามหนี้หรือชุดยึดติดตามหรือพนักงานไฟแนนซ์นะครับ ที่ได้มอบอำนาจ ทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับ ได้รับการอบรมมานะครับ อย่าทำเกินกว่านั้นนะครับ มันมีสิทธิ์มันเสี่ยงนะครับ เป็นคดีอาญาได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นประโยชน์ช่วยแชร์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ